ว่าในนี้มันคืออะไรนะครับ แต่ว่าเออเป็นขนส่งของอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าแบบมีรอยเจาะเข้าไปดูของข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าขนส่งของอะไรนะครับ เป็นหลายรอบมากครับ ไม่รู้ว่าผมก็จะปรับยังไงเหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ทุกคนผมฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ TikTok ช่องใหม่ของผมนะครับ ถ้าผู้ติดตาม สองหมื่น นะครับ วันนี้นะ ถ้าผู้ติดตาม สองหมื่น วันนี้เดี๋ยวผมสุ่มแจกเลย เดี๋ยวผมเลื่อนไปเลยครับ ผู้ติดตาม ถ้าสมมติว่าถึง สองหมื่น วันนี้ผมสุ่มแจกเลยครับสามกล่องวันนี้ เดี๋ยวจะบอกเลยนะครับว่าในนี้มันคืออะไร นี่เลยแป๊บหนึ่งนะครับ กรรไกรก็อาจจะแบบเล็กนิดหน่อย
เป็นไก่มินิมอล
กรรไกรแบบมินิมอลนะครับ
นี่คืออะไรวะ
ไม่บอก
นี่ ไม่บอกกูอีก
นี่เลยนะครับ โอ้โห
โอ้ย
บอกเลยครับว่า
เออ
ของดีสุดๆเลยนะครับ
อ่า
นี่เลยเป็นวิตซีกลูต้านะครับของคุณแพรรี่นะครับไพวันวรรณบุตร
เย้
โอ้โห กินให้สะใจเลยครับ
อ่า
บอกเลยกินแบบให้ผิวสว่างไปเลยครับ บอกโอ้โห ทุกคนดูดิของมาถึงแล้วนะครับ นี่เลย และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคืออะไรครับคุณแทน
เออแกฟ้า
กาแฟหรือแกฟ้าเฮ้ยทุกคนถ้าผู้ติดตามโค้ดสองหมื่นวันนี้นะครับ
อ๋อ แกฟ้าเออ
เจอเลยครับผมสุ่มแจกไปครับสามกล่องนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทโอเคครับ
เออ
ฝากช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อกาแฟคุณแพรรี่ด้วยนะครับ แอท พี เอ อาร์ วาย เก้า เก้า ไปสั่งทางบ้านเขียวได้เลยครับผม
เย้ น่ารักสุด
นี่
นี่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  ไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับของมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแกะรีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าในนี้มันคืออะไรนะครับ แต่ว่าเออเป็นขนส่งของอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าแบบมีรอยเจาะเข้าไปดูของข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าขนส่งของอะไรนะครับ เป็นหลายรอบมากครับ ไม่รู้ว่าผมก็จะปรับยังไงเหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ทุกคนผมฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ TikTok ช่องใหม่ของผมนะครับ ถ้าผู้ติดตาม สองหมื่น นะครับ วันนี้นะ ถ้าผู้ติดตาม สองหมื่น วันนี้เดี๋ยวผมสุ่มแจกเลย เดี๋ยวผมเลื่อนไปเลยครับ ผู้ติดตาม ถ้าสมมติว่าถึง สองหมื่น วันนี้ผมสุ่มแจกเลยครับสามกล่องวันนี้ เดี๋ยวจะบอกเลยนะครับว่าในนี้มันคืออะไร นี่เลยแป๊บหนึ่งนะครับ กรรไกรก็อาจจะแบบเล็กนิดหน่อย
เป็นไก่มินิมอล
กรรไกรแบบมินิมอลนะครับ
นี่คืออะไรวะ
ไม่บอก
นี่ ไม่บอกกูอีก
นี่เลยนะครับ โอ้โห
โอ้ย
บอกเลยครับว่า
เออ
ของดีสุดๆเลยนะครับ
อ่า
นี่เลยเป็นวิตซีกลูต้านะครับของคุณแพรรี่นะครับไพวันวรรณบุตร
เย้
โอ้โห กินให้สะใจเลยครับ
อ่า
บอกเลยกินแบบให้ผิวสว่างไปเลยครับ บอกโอ้โห ทุกคนดูดิของมาถึงแล้วนะครับนี่เลย
เยี่ยมเล ย
และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คืออะไรครับคุณแทน
เออแกฟ้า
กาแฟหรือแกฟ้าเฮ้นี่ทุกคนถ้าผู้ติดตามโค้ชสองหมื่นวันนี้นะครับ
อ๋อ แกฟ้าเอ
เจอเลยครับผมสุ่มแจกไปครับสามกล่องนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทโอเคครับ
เออ
ฝากช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อกาแฟคุณแพรรี่ด้วยนะครับ แอท พี เอ อาร์ วาย เก้า เก้า ไปสั่งทางบ้านเขียวได้เลยครับผม
เย้ น่ารักสุด
นี่
นี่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  ไป
สวัสดี